ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเจาะข่าว Outside นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อครับ ซึ่งท่านเป็นประถมเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์เขาดาวดึงส์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
ครับ
ท่าน หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชพรหมจารย์หรือหลวงพ่อมหาบุญรอดครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับผม
ครับ
ดี
เนี่ยวันนี้ก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อได้มาโอ้โหมาพูดคุยกับสนทนากับรายการของเราครับหลวงพ่อ
ครับ
ก่อนอื่นก็จะถามประวัติหลวงพ่อก่อนดีกว่าก่อนที่จะถามประวัติวัด <laughs> หลวงพ่อเขาบอกเป็นปฐมเจ้าวาดเลยนะ
ถูกต้อง
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีไหนครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อ ต้องเล่าเท้าความก่อนนะ
อ่าเท้าความครับหลวงพ่อครับครับ
ครับผม
คือหลวงพ่อเป็นชาวนครสวรรค์
ครับ
บวชตั้งแต่อายุสิบห้าบวชเณร
บวชที่ไหนครับหลวงพ่อครับ
โอ้
ก็ที่
ที่ในกรุงเทพป่ะครับ
นครสวรรค์ ที่เนี่ยอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ อ๋อบวชที่ท่าตะโกนี่เอง
ครับ ครับ
แล้วแล้วยังไงต่อครับ
เดี๋ยวก็ บวชแล้วก็หลวงพ่อก็มุ่งหน้าเรียน
ครับ
นักธรรม
ครับ
จนจบแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระจบแล้วก็ พรรษาที่สองก็มาเรียนต่อบาลีนักธรรมที่ วัดแสงสวรรค์ที่อำเภอชุมแสง
ครับ
อ๋อ ไปชุมแสงต่อ
จังหวัดนครสวรรค์นะจ๊ะ
ชุมแสง
ครับ
พรรษาที่สามก็มา อยู่มาเรียนบาลีนักธรรมที่วัดนครสวรรค์
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสิทธินายก ท่านเป็น เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค
ครับ
นี่ก็อยู่หน้ากุฏิท่านนะได้ฟังคำสอนของท่านอยู่เรื่อยๆว่า เกิดทำการทำงานทำให้คนเป็นงาน
ครับ
อืม
ไม่เรียนไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
ครับ
ไม่ทำไม่เป็นถ้าเรียนแล้วต้องรู้ถ้าดูแล้วต้องเห็นถ้าทำแล้วต้องเป็น
ครับ
แล้วก็สอนให้พึ่งรู้จักตนเป็นที่พึ่งของตน
ครับ
เนี่ยสอนหลายอย่างท่านหลวงพ่อเทพสิทธินายกเนี่ยเป็นศิษย์วัดมหาธาตุศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง
โอ
อ๋อครับ
นะ
้
ผม
พอพรรษาที่สี่ปีสองพันสี่ร้อย
ครับ
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด
โอ้ สี่ร้อยเก้าสิบกว่าแล้วยังไม่เกิดเลยนะ
โอ้
<laughs> ผมยังไม่เกิดเลยหลวงพ่อ
ก็ไปอยู่วัดปากน้ำ
ครับภาษีเจริญแล้วครับ
โอ้ หน้าพระศรีเจริญหลวงพ่อ
ครับ
ครับผม
ยังอยู่หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงพ่อสดยังอยู่
หลวงพ่อสดยังอยู่ อืม
อ๋อ
อยู่ที่นั่นก็เรียนบาลีก็สอบได้ปีแรกก็นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ ฟังคำสอนของหลวงพ่ออยู่เสมอว่า เออเราเกิดมาว่าจะเอาแก้วพบแล้วไม่กำจะเกิดมาทำไม
อ่า
ครับ
ที่อยากมันก็หลอกที่หยอกมันก็ลวงทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย
นั่น
อืม
เลิกอยากลาหยอกรีบออกจากกามเดินตามขันธ์สามเรื่อยไป
ครับ
อ๋อ
เออเดินตามศีลสมาธิปัญญานะขันธ์สาม
ครับ
ทีนี้ก็ตอนนั้นก็ได้อ่าน ประวัติของท่านพุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมก
ครับผม
อ่า
แล้วก็ได้อ่านคำบรรยายของท่านเรื่องภูเขาบางบางวิถีแห่งพุทธธรรม
ครับ
คือคนไปติดแต่เปลือกไปติดแต่น้ำเปลือกก็เพื่อ ไม่ใช่แก่นแท้ของพุทธศาสนา
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าแก่นแท้พุทธศาสนานั้นคือธรรมะ พระพุทธเจ้าเคยแสดงแก่พระวักกะลิไว้ว่า บุคคลใดเห็นธรรมของเราตถาคตได้ชื่อว่าเห็นเราตถาคต
อืม
บุคคลใดไม่เห็นธรรมของเราตถาคตบุคคลนั้นแม้จะจับใจจีวรตถาคตอยู่ ก็ไม่ชื่อว่าเห็นเราตถาคต
อ๋อ
คือพระวักกะลิเนี่ยเป็นบุตรของพราหมณ์บวชไปก็อยากจะดูรูปโฉมนมมันพระเจ้า
อ๋ออยากจะเห็น
ว่าพระองค์รูปร่างสวย
ครับอยากจะเห็นว่าพระองค์พระพุทธเจ้าเป็นยังไงอะไรพวกนั้นครับ
แต่ตอนหลังนี่พระองค์ก็ต้อง เออต้องดุหน่อยแล้วก็ นั่นก็เสียใจจะไปวักกะลิเสียใจจะไปโดดเหวตาย
อ่า
พระเจ้าก็เลยไปโปรดไปโปรดแล้วก็ให้ดูให้ดูแล้วก็ให้กำหนด เพ่งรูปพระเจ้าจน แสดงพุทธนิมิตนะให้เห็นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็หลวงพ่อได้คติธรรมจากหลวงพ่ออะไรมาหลายอย่าง ว่าท่านส่งเสริมการศึกษาส่งเสริมการปฏิบัติและส่งเสริมการเผยแพร่ธรรม
ครับผม
ทีนี้เมื่อหลวงพ่อบวชพระ บวชพระก็บวชที่
ที่ไหนครับ
วัดแสงสวรรค์อำเภอชุมแสงเนี่ยนะมี
อ๋อกลับมาบวชที่นี่อีกทีหนึ่ง
เพราะว่ามีโยมอุปถัมภ์แล้วก็ หลวงพ่อ แล้วก็พอไป สอบประโยค สามได้ ตอนเป็นเณรก็ท่านก็เอามาฉลอง
ครับ
อืม
แล้วก็พอบวชพระแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอบวชถวาย
อืม
ชีวิตในพระศาสนา
โอ
โอ้
จะเรียนให้ถึงประโยคเก้า
ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ จะได้กลับมาเผยแพร่ธรรมะกลับมาทำงานที่นครสวรรค์ว่างั้น
โอ
ค้รับ
ครับ
ทีนี้เมื่อเรียนไปแล้วปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านะเขามาขอร้อง ให้ไป เรียนสอบสอนนักธรรมและบาลี
อืม
ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็
ปีสองสี่เก้าเก้านะครับผม
ทั้งที่เขาเก้า
สองสี่เก้าเก้า
อ๋อ
หลวงพ่อ
ใช่ตอน
ครับ
หลวงพ่อก็ไปเคยไปแล้ว
นั้นพอดีตอนนั้น
หลวงพ่อเลยไปอยู่ประจีน
ก็บวช หลวงพ่อก็บวชใหม่
ไปอยู่
ครับ
ยังไม่พอพรรษานะนะ
อ๋อ
โอ้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ จันวัดท่านอยู่ท้ายตลาด
ครับ
ก็ให้คนมารับมาขึ้นเอาคานหามาหามากองยาวมาแห่
อืม
หลวงพ่อก็เห็นคนสองว่าข้างทางยกมือไหว้ เราก็นึกในใจว่าเอ๊ะ เรานี่มีดีอะไรเนาะเขาถึงมาแห่มาหามไปว่า
ครับ
อืม
ประการที่หนึ่งว่าเราเป็นพระมีศีล ประการที่สองเราเป็นมหา
อืม
มีวิชาความรู้ก็เห็นคุณค่าของพระศาสนา
ครับ
เห็นคุณค่าของการเป็นพระเห็นคุณค่าของการเรียนบาลี
ครับ
อันนี้ก็เมื่อไปถึงแล้วเขาก็ จัดการต้อนรับอะไรอย่างดีตอนนั้นหลวงพ่อก็ยัง เทศไม่เป็นนะเขาว่าบวชใหม่ก็ไปฝึก
ยังเป็นหนุ่มอยู่บ้างนะครับครับผม
ไปฝึก
เป็นครูสอนนักธรรม
ไปฝึกเทศที่นั่น
อ่า
ก็ไปอยู่ที่นั่นหกเดือน
ครับ
ครับ
โอ้ก็เทศทุกวันพระพระครูเจ้าน้ำเบอร์ให้เทศเดี๋ยวนี้มันขึ้นปาจีนนะ แล้วก็ลูกศิษย์รุ่นแรกของพ่อที่ได้ดิบได้ดีเนี่ย
อืม
ใครครับ
ก็มีเป็นฆราวาสทุกคนบวชดันเป็นพระนวกะบวชใหม่แล้วก็หลวงพ่อสอนนักธรรมชั้นตรี
ครับ
อ๋อฮะ
คือคุณสนอเทียนทองนะเป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์รุ่นแรก
โอ้นี่ โอ้ป๋าเหนาะนี่เป็นศิษย์รุ่นแรกศิษย์คนแรกเลยใช่ไหม
เออใช่แล้วก็
ตอนนั้นท่านไปอยู่ที่เจ้าวาดไปอยู่ที่
ครับ วัฒนานคร
วัฒนานครพอดี
อ่าป๋าเหนาะก็อยู่ที่นู่น
แล้ว แล้วก็เจ้าคณะอำเภอวัฒนานคร
ครับ
องค์ปัจจุบันเนี่ยชื่อมหาดำเป็นเณร
อืม
คอยปฏิบัติหลวงพ่ออยู่
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วชั้นเอกแล้ว
ครับผม
อ๋อเคยเป็นเณร
อันนี้เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกเลย
อืม
อ๋อลูกศิษย์หลวงพ่อเหมือนกันรุ่นแรก
ตอนนี้ มีพอกลับมามาอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็รู้สึกว่าวุ่นวุ่นวายนะในกรุงเทพเนี่ยหลวงพ่อก็เลยไปเข้าวิปัสสนาเมื่อ
อ่า
ที่ไหนครับ
ปีสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
ที่วัดสร้อยทองพระรามหก
โอ
อ๋อวัดสร้อยทอง
้
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประเดิม
นั่น
ครับ
ต่อมาเป็นพระครูสังวรสมาธิวัด ก็เรียนเรื่องวิปัสสนา
ครับผม
ครับ
ก็เรียนเรื่องรูป วิปัสสนาภูมิและเรื่องรูปนามขันธ์ห้า ก็เรียนปฏิบัติอยู่มันทราบซึ่งในธรรมะแล้วก็
ครับผม
มาคิดถึงว่า เอ๊ที่จะถึงวิปัสสนามันสูงกว่าประโยคเก้านะ
อ่า
นี่ก็ทราบซึ่งในธรรมะก็คิดถึงว่าท่านพุทธทาสเนี่ย ท่านก็แค่ประโยคสามท่านก็ทำงานเผยแพร่ธรรมปฏิบัติธรรม
อ่า
ครับ
เป็นประโยชน์แก่ศาสนาแก่ประชาชนมากมาย
ครับผม
แล้วคิดถึงท่านหลวงพ่อปัญญารันทะ เมื่อเคยฟังปาฐกถาท่าน แล้วก็ เห็นว่าพอหลวงพ่อปัญญารันทะแค่ประโยคสี่ว่างั้น
อ่า
ตอนนี้
ครับ
พอหลวงพ่อก็ตั้งใจว่าจะเข้าออกปฏิบัติธรรมก็ค้นคว้าธรรมะ แล้วก็เผยแพร่ธรรมะเกี่ยวกับเรื่องวิปัสสนา
ครับ
อันนี้ก็พอออกพรรษาแล้วก็ ไปอยู่วัดเขาธรรมนิมิตที่จังหวัดชล ก็ไปอยู่นั่นได้ยี่สิบวัน
ครับ
แล้วก็มาคิดว่าเออปวดเราป่วย แล้วก็ปวดท้อง ไปทานอาหารทะเลก็เลยกลับมาโรงพยาบาล
ครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลเดือนหนึ่งแล้ว ก็ชั่ว หลวงพ่อก็เลยมาดูหนังสือสอบประโยคประโยคห้า
ครับ
สอบประโยคห้าได้ หลวงพ่อก็เลิกสอบตั้งแต่นั้นมามุ่งหน้าเผยแผ่ธรรมปฏิบัติธรรมเรื่อยมา
ครับ
แล้วก็ กลับไปอยู่เขานิมนต์กลับไปอยู่อำเภอวัฒนานครอีกปีหนึ่ง ก็ไปฝึกเทศเทศสองธรรมะสามธรรมะเราเผยแผ่ธรรมะใจเราชอบอ่ะ
ครับผม
ใจเราว่าเผยแผ่ธรรมะทีนี้ก็ พอพรรษาที่ที่สี่ กลับมาอยู่วัดนครสวรรค์เป็นสำนักเดิม ก็มาเผยแผ่ธรรมะตรงนี้แล้วก็เทศแทนเจ้าวาดท่านว่าจะป่วย เทศการอุโบสถอยู่หกปี
ครับ
หกปีทีนี้ก็ หลวงพ่อ คิดอยากจะหาตั้งสำนักปฏิบัติธรรม หลวงพ่อก็ไปสวนโมก ไปสวนโมกก็ไปสนทนากับท่านพุทธทาส
โอ
ครับ
้
แล้วก็บอกกับท่านว่า ว่าผมเนี่ยตั้งใจจะบวชถวายชีวิตในพระศาสนา
ครับ
แล้วก็ต้องการจะทำงานเผยแพร่ธรรมปฏิบัติธรรมจาก หลวงพ่อพุทธบ้างบอกนะ เออหลวงพ่อพุทธทาสเอออนุโมทนา แสดงความยินดีด้วยแต่ว่า
ครับ <coughs>
การเป็นนักเผยแพร่ธรรมเนี่ยนะ เราอย่าทำเพื่อลาภสักการะ เราอย่าทำเพื่อชื่อเสียง
อืม ครับ
เราอย่าทำเพื่อ ลาภยศสรรเสริญอะไรเราทำเพื่อพระศาสนา
ครับ
ทำเพื่อพระศาสนาเพื่อประชาชน
ครับ
นั้นเราก็ได้คติธรรมจากท่านมา พอกลับมาวัดนครสวรรค์เมื่อปีสองพันห้าร้อยแปด
สองห้าศูนย์แปด
สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย
อ่า
สองพันห้าร้อยแปด
สองพันห้า
ครับ
สองพันห้าร้อยแปด
ร้อยแปด ครับผม
ตอนนี้ก็โยมที่เขา มาริเริ่มสร้างวัดที่เนี่ย คือพระธุดงค์มาพบก่อน
วัดคีรีวงศ์เนี่ยนะครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่เป็นเขาเหรอครับหลวงพ่อเป็นเขาลกเขา
มาเป็นเขา
เป็นวัดร้างหรือยังไงครับหลวงพ่อ
ก็มี มันตอนนี้ก็
ไม่ไม่มีวัดนะ
พระธุดงค์มาเจอเมื่อปีสองพันห้าร้อย
อ๋อ
ห้าร้อยสี่
ครับผม
อืม
เห็นอิฐเห็นรูปทรูปเห็นอะไรเก่าๆเห็นบ่อน้ำ
อืม
อ๋อเป็นวัดร้างมาก่อนแล้ว
แล้วก็เป็น สถานที่ดี
อืม
อืม
เขาก็ แจ้งไปยังกรมการศาสนา
ครับ
ครับ
แล้วก็ ที่กรมศิลปากร นี่ ก็ประชาชนเขาต่อต้าน
อืม
ไม่ให้สร้างวัด
อ๋อ
อ้าว
เขาจะเอาที่แถวนี้จัดไปทำประโยชน์ค้าไปปลูกบ้านอยู่มั่ง
อ๋
อ๋
แล้วก็บาง
อ
อ
คนก็มา
ครับ
จัดสรรที่ทำแบบขาย
อืม ที่แรกต่อต้านนะ
ก็อยู่จะได้เฉพาะเชิงเขานอกนั้นเขาเอาลวดหนามกันไว้หมดนะ
อ๋อ
เออเออเออ
ทีนี้ก็ หลวงพ่อมาอยู่นะ
ครับ
มีกุฏิเล็กๆอยู่เป็นไม้
ครับ
หลวงพ่อขึ้นมาอยู่บนเขานี่เลยเหรอครับ
หรือเสียหลัง ไม่ใช่อยู่
อยู่ข้างล่าง
อยู่แค่ตีนเขา
ข้างล่าง
ก่อน
ข้างล่าง
ก่อน
เออ
อืม
ทีนี้ก็ พี่มาอยู่ที่แรกไฟฟ้าไม่มีใช้
ฮะ
อ่า
มีกุฏิเล็กๆเป็นกุฏิไม้ยาวสักห้าเมตรกว้างสักสามเมตร
ครับ อ่า
ตอนบ่ายๆก็แดดส่องไฟฟ้าไม่มีพัดลมก็ไม่มีใช้ ตอนนี้หลวงพ่อก็ไม่มีที่รับแขกหลวงพ่อก็เลย ต่อพลายไป กว้างสามเมตรยาวห้าเมตรหมดหมดไปพันห้าร้อยบาท
ครับ
อืม
นี่เริ่มต้นมาเนาะ
ครับ
อันนี้ก็หลวงพ่อไม่มีอะไรมีแต่ธรรมะมีแต่เรื่องกรรมฐานเรื่องวิปัสสนา
ครับ
ครับ
เราก็เริ่มสอนธรรมะเผยแผ่ธรรมะไปเรื่อยเพราะว่ามีชื่อเสียงมาตั้งแต่อยู่วัดนครสวรรค์แล้ว
อ๋อครับผม
อันนี้ก็ ก็เลย ก็พัฒนาโยมก็มาช่วยสร้างนุนสร้างนี่ก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อย
ครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบต
อืมั้
งศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนาขึ้นที่วัดนี้ มีศาลาเล็กๆหลวงพ่อก็มีการประชุมทำกันทุกวันอาทิตย์
อืม
มีพวกข้าราชการพวกพิพากษาบ้างกลางจังหวัดบ้างอะไร
อืม ยังอยู่ข้างล่างอยู่ใช่ป่ะครับหลวงพ่อ
มาอยู่ข้างล่างยังไม่ยังไม่ตอนนั้นยังไม่เป็นวัด
อ๋อ
อืม
ยังไม่เป็นวัดทีนี้ก็ทำงานอย่างนี้มาเผยแพร่ธรรมะมาหลวงพ่อก็มีชื่อเสียงในเรื่องสอนกรรมฐาน
ครับ
ครับ
ในเรื่องการสอนธรรมะในการเทศน์หรือการบรรยายธรรมอะไรเนี่ย
ครับผม
ก็ไปทีนี้ก็ ต่อมาก็ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
มีงานหล่อพระประธานประจำอุโบสถ หลวงพ่อก็เลยจัดบวช ชีพราหมณ์
อืม
ตอนนี้มีพระผู้ใหญ่บอกเอ๊ะเราเป็นพุทธทำไมไม่บวชเป็นพราหมณ์
ครับ
หลวงพ่อเลยลงขึ้นมาเปลี่ยนใหม่ว่าศีลจาริณีแปลว่า
อ๋อ
สตรีผู้ทรงศีลสตรีผู้รักษาศีล
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าต้องทำสมาธิแล้วก็ฟังธรรมะหรือเจริญภาวนาอบรมปัญญาด้วย
ครับ
อันนี้ก็คนก็เมื่อก่อนมันไม่มีที่ไหนเนี่ย
อืม
คนก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จน ต่อมาก็เป็นเป็นพัน สองพันกว่าเมื่อก่อนนี้ มันเนื้อที่เราขยายไม่ได้ มาขยายได้เมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ขยายไปถึงศาลาพุทธานุภาพ
ครับ
อ๋อ
ขยายไปคือชดเชยค่าที่เขามาซื้ออะไรต่ออะไร หาที่เขาอยู่ใหม่บ้างอะไรมั่ง
ขยายไปตรงข้างล่างใช่ป่ะครับหลวงพ่อยังตีนเขาอยู่ใช่
อ่าใช่ใช่
ข้าง
อ่าใช่
ไหม
บนเรายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ใช่ไหมหลวงพ่อ
ย่าง
ยังโอ
โอ้
นี่ก็
้ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นมา
แล้วขึ้นมาข้างบนตอนไหนครับหลวงพ่อ
ตอนไหนหลวงพ่อ
นี่ก็ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
ครับ
ประกาศเป็นวัด
อ่า
อืม
นะเป็นวัดมีพระสงฆ์ ประกาศเป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา
ครับ
เป็นวัดโดยสมบูรณ์แต่ว่า
ครับ
มาที่บนเขาเนี่ยที่ทำถนนขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ครั้งแรกมันมีเหตุอย่างนี้ คือ หลวงพ่อพิมลธรรมหรือว่า สมเด็จพุทธาจารย์อาจ
ครับ
อาสโพวัดมหาธาตุ
ครับผม
ท่านเป็น <coughs> ส่งเสริมเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนา ทีนี้ก็ ท่านก็เดิน มาประชุมเอาพระมาปฏิบัติธรรมที่นี่หกร้อยรูป
ครับ
อยู่หกวัน
โอ
โอ้มาหกร้อยรูป้นะ
หกวันมาอยู่หกวัน
ท่านขึ้นมาที่เชิงเขาท่านก็บอกว่า
อ่า
ยังไงครับ
เขานี้ตั้งชื่อเขาดาวดึงส์ก็ดีนะ
อ่า
อ่า
เพราะอยู่ตรงถนนดาวดึงส์
ใช่
ครับ
อยู่เมืองนครสวรรค์
อ๋อ
ถนนนี้ตัดผ่านมาเลย
ทีนี้ก็
ตอนนั้นเขายังไม่มีชื่อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำถนนนะ
ครับ สมเด็จพระอาจารย์
ครับ
ทีนี้ก็ ก็หลวงพ่อก็ยังไม่รับอะไร
ครับ
ยิ้มยิ้มเลย ทีนี้ต่อมาเมื่อ
<laughs>
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับยี่สิบสาม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสามก็มีนักปฏิบัติธรรมมาจากกรุงเทพ
ครับ ครับ
เป็นผู้หญิงมาขอปฏิบัติธรรมที่นี่ เราขึ้นมาปฏิบัติธรรมที่กลางเขาเนี่ย
อืม
พอเขากลับไปแล้วคนหนึ่งทำสมาธิได้ดี ก็เลยบอกว่า วัดคีวงเนี่ยเขามีจดหมายมาเขาบอกว่า
อืม อืม
เขาปฏิบัติธรรมเห็นในนิมิตแล้วก็คือกรองอยู่สองเดือนแล้วจึงมีจดหมายมาถึงอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์จะ
อ๋อ
เชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแท้
จดหมายมาถึงหลวงพ่อเนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้เขามาปฏิบัติธรรม
ตอนนี้บอกว่าวัดคีวงนี้
เออ
อ่ะ
สร้างสมัย กรุงสุโขทัย
โอ
โอ้
้
แล้วก็ พระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นสร้าง
โอ
ครับ
อันนี้ก็ต่อมาเจดีย์ได้พังลงแล้วก็จะพระธาตุไปอยู่ที่อื่นแล้ว
้ โอ
อ๋อ้
หากว่าอาจารย์อยากจะให้วัดชีวงศ์เจริญรุ่งเรืองต่อไปมากๆก็ให้สร้างเจดีย์บนยอดเขาตรงฐานเจดีย์เก่า
เออ
อ๋อ
แล้วก็ เจดีย์บนยอดเขาเจดีย์บนชั้นดาวดึงส์นั้นนะมีลักษณะเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็ มีภาพพุทธวัตรเป็นภาพนูน อยู่รอบฐานด้วย
ครับ
อันนี้ก็ หลวงพ่อก็เลยเริ่มสร้างถนน ลูกศิษย์เอา รถมาช่วยทำ
อ๋อตอนแรกเริ่มตัดถนนเข้ามาก่อน
อ่า อ่า
ทำถนนเนี่ย
ตัดถนนขึ้นมาบนเขาอ๋อ
เมื่อก่อนเป็นแค่ลูกรังอืม
หลวงพ่อ เป็นแหละคุมงานเองออก
โอ
โอ้
ไม่บอก
้
โห
ชี้เองไม่ได้เอาช่างมามาสเว
ครับ ก็ขึ้นมาจากข้างล่างก็
ใช่
สองกิโลท่านผู้ชมครับไต่ขึ้นมา
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บรื้อลวดหนามเลย
อ่า อ่า
ลวดหนาม
ทีนี้ก็เกิด
ก็มาสร้างเจดีย์ที่นี่นะ
เกิดมาถึงที่นี่
ครับ
นะตรงลานนี้ด้วยตรงลานเจดีย์ด้วย
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็ทำ ก็ทำมา เกรดมาร้อยยี่สิบเจ็ดชั่วโมง เสร็จแล้วก็รุ่งขึ้นก็มีโยมมาเลย
ครับ
หน่วยหน่วยสร้างพระใหญ่เนี่ยหลวงพ่อก็พาขึ้นมา
อ่า
มาดูขึ้นมาเกิดได้ ตระกูลอโนดาต
ครับ
อ๋อ
จะสร้างแล้วก็จะสร้างเจดีย์ตรงนั้น ทีนี้ก็ เจดีย์ก็เริ่มสร้าง หยุดหยุดมาคือเริ่มสร้างปีสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่
อืม
เดือนมีนาคมวางศิลาฤกษ์
ครับผม
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆมาทำมาสองปีก็
อืม
หยุดไปสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมข้างล่าง
อ๋อหยุดสร้างเจดีย์ก่อนไปสร้างโรงเรียนก่อน
อ่าสร้างเรียนอีกทีนึง
เอาโรงเรียนให้เสร็จก่อน
อ่า
แล้วนี่ก็ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามหยุดไปสิบปีนะ
โอ้โหหยุดสิบปี
หยุดยาวนะหลวงพ่อเที่ยวนี้
โยม ไม่มีโยม
ครับ
โยมที่
แต่โรงเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โยมลูกศิษย์ที่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการ
อ่า
ครับ
เขาขายที่ได้
อ๋ออ๋อ
อ่า
แล้วนั้นเขาขายมีที่หกสิบไร่ก็ขายได้ประมาณสักสี่ร้อยล้านนั่นเอง
โอ้
โอ้โหสิบไร่สี่ร้อยล้านตอนนั้น
ทีนี้เขา โยมแม่เขาก็ เอาเอามาช่วยหลวงพ่อ
ครับ
ลาดยาง
ลาดยางถนน
ลาดยางถนนปีสองพันร้อยสามสิบ
อ๋อขึ้นมาบน
ขึ้น
สาม
เขา
มา
ลาดยางนี่ขึ้นมาก่อน
อ่าได้ขึ้นมาสะดวก
หลวงพ่อ
เมื่อก่อนเป็นลูกรัง
หลวงพ่อก็เอาทหารช่างมาช่วยลาด
ครับผม
ครับ
แล้วก็ ก็พัฒนาเลยมาแล้วก็ลูกลูกสาวลูกเขย เอาเอามาช่วยสร้างองค์เจดีย์
อ่า
สี่สี่สี่ล้านได้
อ่า
องค์เจดีย์นี่ก็
โอ้มันสร้างเจดีย์ ก็ก็ก็คือ
ตอนนี้ก็
ที่ที่ที่นี่มีเอ่อมีศาสนสถานสำคัญอยู่กี่อย่างครับหลวงพ่อที่บนนี้นอกมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ครับผม
ข้างบนนี่เหรอ
บนวะ ครับผมข้างบน
ข้างบนนี้ก็มี
อ่า
จุดแรกจุดสำคัญก็คือ
ครับ จุดสำคัญ
พระจุฬามณีเจดีย์นะ
พระ อ่าพระจุฬามณี
พระจุฬามณีเจดีย์มีเก้าองค์หมายถึงโลกุตระธรรมเก้า
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ฐานสี่เหลี่ยมหมายมหาสติปัฏฐานสี่สูงสี่ชั้นหมายถึงอริยสัจสี่
ครับ
ครับ
อ่า
แล้วคนที่จะได้มรรคสี่ผลสี่จะต้องปฏิบัติตามแนว
ครับ
มหาสติปัฏฐานรู้แจ้งอริยสัจสี่ถึงจะได้มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็พระพุทธชินสีองค์ใหญ่นี่
ครับอ่า
ที่เราเห็นเลย
องค์ใหญ่ใช่นอกนั้นก็เป็นพุทธรูปแล้วเกจิอาจารย์ต่างๆที่คนนั้นเขานับถือแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
ให้เขาปิดทอง
ให้คนกราบไหว้
อ๋อ
อ่า
บูชา
ใช่
ครับ
แล้วนอกจากนี้บนวัดยังมีหอชมเมืองมันยังไงครับหลวงพ่อครับ
ไม่ หอชมเมืองนี่เป็น อของเทศบาล
อ๋อไม่เกี่ยวกับทางวัด
อ๋อ
นครนครสวรรค์
ครับ
คือเขามาขออนุญาตตั้งที่นี่
อืม
อ๋อเทศบาลมาตั้ง
แล้วก็เขาของบประมาณจากทางรัฐบาลสมัย
อ่ะ
ที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีก็เคยมาประชุมคณะรัฐมนตรีที่เทศบาล
โอ้ โอ้ นะ ครับผม
ตอนครมสัญจร
เขาก็ขอทำไอ้ประมาณทำถนนคอนกรีต
โอ้
แล้วก็สร้างหอชมเมือง
สร้างหอชมเมืองเออทำคอนกรีตขึ้นมาสมัยท่านทักษิณนะ
เมื่อก่อนแค่
หอ
ลาดยางเสร็จแล้ว
ลาดยาง
ชมเมืองเนี่ย
ลาดยางเสร็จแล้วก็มาขอคอนกรีตตอนนี้ไงตอนหอ
หอขอชมเมืองด้วยเออขอหอด้วย
ครับ ครับผม
ก็ได้สำเร็จเลยแต่
โอ้หลวงพ่อถ้าเกิดไม่มีหอคงไม่ได้คอนกรีตนะครับผม
แล้วพอพอดีมีหอคือจริงๆนี่ที่วัดนี่สวยงามมากท่านผู้ชมครับ
เออ ครับ
ได้ขึ้นมาข้างบนนะอ่าที่วัดคีรีวงศ์เขาดาวดึงส์ที่นครสวรรค์เนี่ยท่านไอ้ขับอ่าถ้าผ่านมาทางท่านจะขึ้นทางเหนือต้องเห็นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
เจดีย์ที่สวยข้างบนเนี่ยสีทองอลามนะบนเขานี่แต่ก่อนนี่ อ่ายังไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะตั้งหลังมาคนขึ้นมาเยอะเลย
ใช่ ถูกต้อง
เพราะทางขึ้นมาสะดวกสบายท่านสามารถขับรถขึ้นมาจากอ่าไอ้ข้างล่างอ่ะ
ถ้าผ่านเหนือได้เห็นเลยเหรอ
เห็นเลยขับรถขึ้นมาจาก
ทำไมผมไม่เห็นนะผมหลับใช่ไหม
ทำไม
เมื่อกี้คุณหลับ
หลับสิ คุณจะไปไหนอ่ะไปพิจิตรไปพิษณุโลกก็ต้องเห็นนะ
เห็นเข้ามาตัวเมืองนครสวรรค์เนี่ยเห็นแล้วสี่แยกสี่แยกเดชาติวงศ์เนี่ยเห็นเลยก็จะเห็นเด่น
เออหรือจะไปเชียงใหม่ เห็นแน่นอน อ่าแล้วขึ้นมาข้างบนจะเห็นวิวของจังหวัดนครสวรรค์สวยงามมาก
ใช่
นะคนขึ้นมาเอารถขึ้นมาจอดข้างบนวัดได้เลย
ครับ
ครับผม
ทางขึ้นก็สองกิโลทางขึ้นนี่ไม่เป็นคอนกรีตอย่างดีที่หลวงพ่อบอก
กดเกียร์
ใช่ครับ
แล้วก็มีหอดูชมเมือง
ขึ้นมา ครับ
อย่างสวยงามนะ
ครับผม
สมัยนั้นงบประมาณสมัยท่านทักษิณนะ
ครับ
ครับ
อนุมัติให้มาประชุมครม.สัญจรที่นี่พอดีเลย
ถูกต้องครับ
ครับท่านผู้ชมจะมากราบมาไหว้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ เราได้รับเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชพรหมจารย์เลยหลวงพ่อมหาบุญรอด
ครับ
หลวงพ่อบอกไปไหนให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ให้รอดปลอดภัย
ครับผม
ครับ
ครับแต่ที่มา เล่าเรื่องราวของวัดคีรีวงศ์เขาดาวดึงส์ให้พวกเราฟังละ
ครับแล้ว
แล้วก็มาเผยแผ่ธรรมะให้เราฟังครับ
แล้วก็ประวัติท่านด้วย
ประวัติของพ่อด้วยโอ้โหและทราบความมาท่านเป็นปฐมเจ้าวาดองค์แรกของวัดนี้เลยจนปัจจุบันนะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ก่อนที่จะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหลวงพ่อนะที่มาเราจะไปชมรอบวัดไปถ่ายทำเก็บภาพรอบวัดนะหลวงพ่อนะ
ครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปหลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรในช่วงเบรกนี้สักหน่อยครับหลวงพ่อครับให้คนชมทางบ้านนะครับหลวงพ่อครับนิมนต์ครับ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ที่สนใจในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
ครับ
ขอให้ทุกท่าน เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข และขอให้มีความสุขกายสุขใจ และขอให้มีธรรมะในใจละจากความชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจตนให้สงบผ่องใส โดยโลกมันวุ่นวายสังคมมันวุ่นวายเราก็อย่าไปหลงตามโลก ขอให้เรามีจิตใจที่มั่นคงในพระศาสนาในหลักศีลธรรมคุณงามความดีและขอให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติมีความปรารถนาสิ่งใด โดยทางที่ชอบที่ควรแล้วขอให้สำเร็จสมตามความประสงค์จงทุกประการเถิด
สาธุคุรับผมอ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไป
สาธ
ชมแล้วก็ไปกราบพระรอบๆวัดเขาวัดคีรีวงศ์
ครับ
เขาดาวดึงส์ที่นครสวรรค์ครับ
ครับผม
ครับผม
เออ